ครับสวัสดีครับ
จับปืนจับอยู่อย่างนั้นจับปืนจับมีด
ถือกระบองจับปืน วิ่งลงมาแตก
ใช่ครับ
จับไม่พักเลย
ใช่ครับ
จับไม่พักเลย
มาเล่นหนังแล้วจับแต่อาวุธนะ
<laughs> เป็นไงบ้างคะสำหรับเรื่องนี้ของพี่แหลม
ก็ เรื่องนี้ ตัวละครจะซับซ้อน ขึ้นไปอีกครับ
อ่า
แตกต่างจากโฟคิง
อ่า
ใช่เพราะว่าเรื่องนี้ก็จะมีอารมณ์ของความรักด้วย แล้วก็ ความรู้สึก ที่มัน ซับซ้อนอยู่ข้างใน ของตัวละครครับ
อืม
มันยากแค่ไหนคะกับ part เรื่องนี้
ก็เป็นเรื่องที่ยากครับเป็นเรื่องที่ยากที่เราจะต้องเข้าไป เข้าถึงตัวละคร ซึ่ง ในการเวิร์กช็อป ก็พาให้เราเข้าไปใกล้ตัวละครมากขึ้น
คือระดับที่แหลม ผ่านมาเยอะแล้วเหมือนกันก็คือก็ต้อง เวิร์กช็อปตัวเองเยอะเหมือนกัน
สำคัญครับ ที่เยอะน่าจะเป็นเรื่องการเล่นดนตรีครับแต่ว่าการแสดงก็ยังใหม่มากครับยังใหม่มากเป็นเรื่องที่ รู้สึกตื่นเต้น
ยังตื่น
อ่า
อยู่ตื่น
เต้นอยู่
ยังตื่นเต้นอยู่ตลอด
เต้นครับเวลาไป เวิร์กช็อปก็รู้สึกว่า จะได้เข้าไปเรียนอะไรเงี้ยรู้สึกเหมือนเราได้เข้าไปเรียนเหมือนเป็นเด็กใหม่ก็โอเคเข้าไปเรียนแล้วก็โอเคจะยังไงดีทำการบ้านอะไรเงี้ยครับ
อ่า อืม
ก็รู้สึก เราได้เป็น ส่วนหนึ่ง ของการแสดงแล้วอะไรเงี้ยครับ
แต่ว่าทุกเรื่องที่รับก็คือ
เล่นได้ดี
โหดก็คือท้าทายทุกอย่างเลยอ่ะพี่แหลม
ใช่ครับสุด ก็จะโหด
<laughs> อันนี้รับเพราะว่า
โหด
เออ
character เราเป็นอย่างนี้หรือว่า
อันนี้ผมก็ไม่รู้ต้องผู้กำกับครับ
เออ
เขาเป็นคนเลือกผมฮะ
แต่
นะคะ
และจริงๆนิสัยพี่แหลมตรงกันข้ามกับหรือเป็นคนน่ารักแบ๊วๆไหมคะ
ใช่ เป็นคนเออ
เป็นคนถือไม้ไหมหรือว่า
ก็ ไม่แน่ใจอ่ะมันต้องเป็นก็ปกติมันก็หลากหลาย
อ่ะ ถ้างั้นอย่างชีวิตจริงค่ะกับตัวละครแน่นอนมันต่างกันมากๆเลยเราต้องพลิกตัวเองยังไงบ้าง
น่าจะต่าง ถ้าเป็นมือปืนกับนักร้องก็น่าจะต่างกันเยอะมาก
เออ
จับไมค์ก็จะถนัดกว่าหน่อย
อ่
เออ
ครับ
ต้อง
า
ใช่
ดุดัน อึดอัดไหมเวลาเราต้องดุดันทั้งจริงๆแล้วเราอาจจะเป็นคนแบบ
ปกติอาจจะ รีแลกซ์หน่อยครับ ก็นิดนึงแต่ว่ามันก็คงต้อง มันต้องเป็นแบบนั้นน่ะในตามบทบาทของเขาว่ามือปืนต้องนิ่งแล้วก็มอง
ค่ะ
สิ่งเป็นเป้าหมาย
อืม
ของเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ ต้องใจเย็น
อ่า
ความ
มีเด็ก
ใช่ไหม
มีเด็กกลัวเราบ้างไหมคะใน part ของแบบพอเราเล่นเป็น
เวลาเดินออกไปข้างนอก เพราะว่าบางคนภาพจำไงพี่แหลม
อ๋อโอเค
ไปไหนมาไหน
ตอนโฟคิงก็น่าจะมีคนเกรงกลัวเหมือนกันนะครับ
คือเดินตรงไหนเดินสบายเลย
ใช่ใช่แต่ถ้าเด็กๆก็โอ้พี่แหลม
อ่า
ถ้าเด็กๆอ่ะเขาอาจจะรู้สึก แบบชอบอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
เออเด็กเด็กเข้ามาทักเป็นชื่อตัวละคร
อืม
ดีครับพี่บางอะไรเงี้ยเรียกพี่บางพี่บางผมขอเลยใช่ไหมครับพี่
อ่า
พี่บางครับ
เออ ก็เป็น
ตัวนิดเดียว
พี่แหลมคะ
ไป
อย่างบทบาทนักแสดงกับบทบาทนักร้องสำหรับพี่แหลมคิดว่าอันไหนยากกว่ากัน
ก็ คือจริงๆ การเล่นดนตรีมันก็ยากครับแต่ว่าเราทำมานานอ่ะมันทำมานานจน มันก็เหมือนเป็นส่วนหนึ่ง ที่เปิดสวิตช์ได้เลยอะไรเงี้ย
อืม
แต่นักแสดงอาจจะต้องทำการบ้านเยอะอะไรเงี้ยเพื่อให้เราเข้าใจเพราะเขาไม่ใช่เรา
อืม
เราต้องไม่เป็นเขาอะไรเงี้ยแล้วเขาคิดอะไรเขาเกิดมาอย่างไรเขาทำไมเขาต้องเป็นคนแบบนั้นอะไรเงี้ยซึ่ง มัน เขาไม่ได้เรากับเขาไม่ได้มีประสบการณ์เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าไปทำความรู้จักกับประสบการณ์ที่เขาเจอมาอะไรเงี้ยมันแต่มันก็สนุกดีนะ
อืม
มันก็สนุกดีครับ
จิตใจใน
แล้วด้วยความที่ช่วงหลังเล่นค่อนข้างเยอะเหมือนกันในบทบาทนักแสดง
ครับ
รู้สึกว่ามีไฟกับการเป็นนักแสดงในช่วงนี้
ผมเริ่มรู้สึกว่าผมสนุกกับมันนะ รู้สึกสนุกกับการได้ แสดงเหมือนกัน รู้สึกว่า เรา ได้กระโดดเข้าไป
อ่า
กระโดดเข้าไปเป็นสิ่งที่เราไม่เคยทำ แล้วก็อาจจะไปรู้สึกถึงประสบการณ์ที่เราไม่เคย มีอยู่ในชีวิตเราอะไรเงี้ยอาจจะทำให้เรารู้สึกว่า เข้าใจ ชีวิตของคนนั้นๆได้ในมุมมองของเขา อะไรแบบนั้น
part ของ
แสดง
แล้วใน part ของนักร้องเรายัง
ก็ยังเล่นอยู่ครับก็ยังเล่นดนตรี
ยังไม่หยุดเนาะ
ก็ยังดำเนิน เป็นดำเนินต่อไปเรื่อยๆผมคิดว่าการ เล่นดนตรี กับการเล่นภาพยนตร์มันก็เป็นการ ทำงานศิลปะ
อืม
แต่มันแค่ วิธีการนำเสนอที่แตกต่างกันออกไปเท่านั้นเอง
อืม
แต่แบบนั้นก็ มันก็เป็นความสนุก
อย่างหนึ่ง
ของเรา
พี่แหลมขออนุญาตถามเวลาถ้าดูจากนิสัยปกติพี่แหลมแล้วก็อาจจะตรงข้ามกับ character เนาะเวลาสวมบทบาทมาเนี่ยเราใช้
ครับ ครับ
energy เยอะไหมคะ
ใช้เยอะครับ
อืม
รู้สึกว่ามัน
ต้องขุดออกมาเยอะขนาดไหน
ก็ มันเป็นอารมณ์ความรู้สึก อย่างมากนะครับใช่ใช่เพราะแต่ละตัวละครมันก็มีความรู้สึกเพราะอย่างตอนที่เป็นบ่างมันก็เข้มไอ้นี่ลึกเข้าไปอีก
อืม อืม
ใช่มือปืนซับซ้อนอีกเพราะอย่าง บ่างเขาก็ยังเป็นนักเรียนอาชีวะซึ่งอาจจะ โผงผางเป็นนักเลงอะไรเงี้ยการยิงก็อาจจะยิงเพื่อขู่ไม่ได้ยิงแบบ
อ่า อ่า
จะเอาชีวิตอ่ะ
อืม
แต่อย่างนี้มือปืนก็ต้องเอาชีวิต
อืม
อะไรแบบนั้นใช่แต่ว่า ซึ่งก็ไม่ใช่เป็นความ ไปอาฆาต เหยื่ออีกเหมือนกันแต่ว่ามันมีเรื่องของใบสั่งมาก็เป็นอาชีพของเขา อะไรแบบนั้นครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเราเป็นคนน่ารักเนาะ
ครับผม <laughs>
อ่ะ
ครับผม
อีกมุมหนึ่งของแขกก็คืองานศิลปะ
ใช่
เออมีวาดลงวาดรูป
ตอนนี้ยังมีเวลาเหลือไม่นั่งวาดรูปอีกไหมคะ
ได้ครับก็ มันเหมือนเป็นวิถีชีวิตของผมอยู่อย่างเช่นการ ทำการบ้านบทอะไรเงี้ยผมก็ลองวาดรูปเข้าไป
ค่ะ
อ๋อ
ว่าเอ้ยในสถานการณ์นี้ มีรถคันสีดำมีรถคันสีแดงจอดอยู่มีคนยืนอยู่3 คนอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วก็ลองวาดหน้าเพื่อนดูให้เรารู้สึกว่า เวลาอ่านเรามองหน้าเขาอยู่หน้าเขาเป็นแบบนี้
จินตนาการ
มันเข้าไปใน memory เราอะไรเงี้ย มันก็เป็น ตัวช่วยในการทำงาน
ช่วยจำได้
ของ มันช่วยจำอ่ะมันเราจำเป็นภาพอะไรเงี้ยเราก็วาด เป็นภาพออกมาได้เขียนออกมาได้อะไรเงี้ยก็ยังทำ
ค่ะ
อยู่เรื่อยๆเป็นเครื่องมือ ที่
อย่างภาพบทงานศิลปะอื่นที่ทำออกมาเรามีขายไหมที่ไหนหรือว่าเราทำเพื่อเก็บไว้โชว์
คือผมอะ ตอนที่เขียนรูปเนี่ยไม่ได้มีความคิดเพื่อจะไปขายอะไร
ค่ะ
โอเคผมเรียนศิลปะแล้วก็มีความตั้งใจอยากจะวาดแล้วก็รู้สึกอยากวาดอ่ะ
ค่ะ
ก็เคยมีการแสดงงานแล้ว ก็มีคนซื้อเขาก็
หลายคน
ซื้อ
น่าชื่นชอบใช่ค่ะ
ติดต่อเข้ามาคือ
มีไหมมีแบบมาจองคิวให้วาด
มี ไม่ได้ จองคิวให้วาดผมก็คงจะทำไม่ได้อะไรเงี้ยหมายว่า
ไม่มี เป็นงานศิลปะของเราเองเลยแหละ
หมายว่า ให้ผมไปวาดตามออเดอร์อะไรเงี้ยผมก็คงไม่ได้ทำ
ค่ะ
แต่ว่า ถ้าเรา exhibition อะไรต่างๆเนี่ยแล้วเขามีความชอบจริงๆอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นไปได้อะไรเงี้ยใช่
ค่ะ แสดงว่าเคยจัดเป็นงาน
เคย exhibition
โชว์มาแล้วหลายครั้งแล้วไหมคะพี่แหลมหรือว่า
ผมเคยทำ exhibition ครั้งหนึ่ง แสดงงานที่ Yellow House แล้วก็
ค่ะ
มีรูปอยู่ประมาณสัก200-300 รูป
อือฮะ
อันนี้ก็ใหญ่เพราะว่าแทบทุกวันเลย1 ปี แล้วก็วาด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  ไปเรื่อยๆ
แฟนๆที่ชอบก็คือมีจุ๊บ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 ไป่บ้าง
ครับ ใช
คือค่ะ
แฟนเพลงผมก็อาจจะมาทำเป็นเสื้อครับเพราะเขาจะซื้อได้ง่าย300
ค่ะ อ่า
400อย่างเงี้ยเขาก็ได้ จับต้อง
ใช่
งานศิลปะเราได้
หลังจากนี้มีแผนอยากจะแบบ
อะไรประมาณ
ไปโชว์อีกไหมคะ
ก็ จริงๆทุกครั้งที่วาดนะฮะมันก็รู้สึกไปถึงว่าเอ๊ะเราจะ
เออ
ไปแสดงงานอะไรเงี้ยอย่างเช่น ล่าสุดวาดสีน้ำเนี่ย
ค่ะ
ก็วาดผลไม้วาดอะไรใกล้ๆตัว แล้วก็พอมันเริ่มมีจำนวนอะไรเงี้ย
มากขึ้น
ก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะแล้ว
เราต้องไปโชว์แล้ว
มันน่าจะ exhibition ได้เลย
เออ
อ่า
ก็ ไว้ในความคิด
อ่าฮะ
แล้วก็ ไปใส่กรอบไว้ก่อน
อ่าฮะ
เออ
อะไรอย่างนั้นอ่ะ
ตอน
แต่คือถ้ามี
ยัง
ที่
โอกาสคืออยากให้มันเกิดขึ้น
ใช่ใช่
จัดราชมังเลยนะ
มันไปแชร์ด้วยอ่ะ
เอ้ย
จัดโชว์ราชมัง
แล้วก็ฉายลงนี่เลย LED
เออ
เอ
อะไรเงี้ย
เออ
อตอนนี้ที่บ้านมีกี่กรอบกี่รูปแล้วพี่แหลมตอนนี้ที่วาด
โห
ถึง200ไหม
เกินครับ
เป็นพัน
ไปเป็น300รูปอะไรเงี้ยแล้วก็มีเฟรมอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ใช่
สูงสุด
บางทีก็เอาไปฉายใน การตอนเล่นดนตรีอะไรเงี้ย
อ๋อ
มันอยาก มันก็จะ
จริงๆงานพวกนี้มัน ฮิวใจเราได้จริงว่าหลายๆคนเลือกที่จะหมายถึงว่ามีภาวะความเครียดหรืออะไรก็ตามไประบายโดยกัน
ระบายลงไป
ได้แบบ อย่างมากครับ
อืม
จริง ศิลปะมันเหมือนกับเอาข้างในออกไปวางไว้ข้างนอกบางทีสิ่ง ที่เรา รู้สึก เป็นความรู้สึกที่มันจัดการยากเงี้ย นะครับเราเอาไปวางไว้มันก็ไม่อยู่กับเรามันก็ไปวางไว้เหมือนเราไปฝากไว้ใน
ที่
คลาวด์ ในฮาร์ดดิสก์หนึ่งอะไรเงี้ยคิดว่าเป็นอย่างนั้นเราก็เอาความรู้สึกไปวางแล้วก็จริงใจกับมันเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนเราถ่ายโอนออกไป
ระบายความหนัก
ระบาย X
เมมมันเริ่มเมม
ออกไป
ต้องเคลียร์ออกเอ
เมมตรงนี้มันเต็มใช่ไหมเพราะทุกวันมีเรื่องใหม่เงี้ยเราก็
แล้วเราออก
ถ่ายออกไปไปฝากไว้แล้วศิลปะมันก็ดีอย่างว่ามัน
เคลียร์
สมมุติเรา รู้สึกเจ็บรู้สึก อะไรต่างๆเนี่ย สมมุติเราไป มันก็ไม่ดีใช่ไหมครับไปว่าหรืออะไรหรือว่า
พี่แหลมนะสาเหตุที่ว่านี่คือไม่ใช่เพราะเราเครียดใช่ไหมเป็นเพราะเราชอบใช่ไหม
ไม่ดี อ๋อชอบครับ
อืม
จริงๆมันก็รู้สึก กับอะไร
อืม
เราก็ เพลิดเพลินกับมัน
อ่า
สนุกดี
แอบ
รอลุ้นว่าจะมี exhibition เมื่อ
หวังรอเดี๋ยวรอ
อ่า
ไหร่
นี่นะคะเดี๋ยวไปดู
ได้ไหมลุ้นได้ไหมปีนี้
อ่า
ได้ครับ
ได้ไหมลุ้นได้เลย
เป็นไปได้เป็นไปได้
อ่า
ตรงนี้ที่
คุณแล้วนะ
ไอ้สีน้ำที่วาดอยู่ยังรู้สึกว่าอยาก
อ่าฮะ
จะแชร์
อ่า
ให้กับเพื่อนๆที่ชอบ
อืม
นี่อย่างนี้ก็ดีใจนะครับที่มาถามเรื่องงานวาดรูปอะไรเงี้ยแสดงว่า
อ่า
เห็น
ก็เห็น สิ่งที่ทำ
ไว้เดี๋ยวหนูจะไปจุ๊บในงานเดี๋ยวหนูจะรอ
จองไว้เลยนะติด
จองเลย
เออ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะพี่แหลมขอบคุณ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ะ
ค่ะ